โอเค ก่อนที่เราจะเริ่มกัน คุณมีคำถามหรือเปล่าครับ
ไม่เลย นี่มึงโคตรตื่นเต้นเลยนะ
ใช่ เรารู้ทุกอย่างครับว่ามันเสี่ยงนะครับ แต่ว่าเราอยากมีพลังอ่ะ
เนี่ยหมอรู้ไหมผมเก็บตังค์มาเป็นปีเลยนะ 50,000 เหรียญ นี่ไงครับ นี่เป็นเช็คนะครับ
เออเยี่ยมเลย
เนี่ยมันเยี่ยมมากเลย เดี๋ยวจะมีพลังแล้ว เออนี่สนุกแน่
ดูเหมือนทุกอย่างจะเรียบร้อยนะครับ แต่ว่า ดูเหมือน เราจะมีปัญหานะครับ
เอ้าทำไมอะครับ
พลังวิเศษที่จะทำให้คุณเป็น Wolverine นะครับ
ใช่แล้ว
ผมเกรงว่าจะทำให้คุณทั้งหมดไม่ได้นะครับผม เพราะว่ามีสองพลังนะครับ กรงเล็บอะดาเมนเทียม แล้วก็พลังรักษาร่างกาย
หายแล้ว
ถ้าจะทำต้องใช้เงิน100,000 เหรียญครับผม
นั่นเป็นเงินทั้งหมดที่เรามี เราเพิ่งขายบ้านนะครับ
อ๋อ นั่นไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ คุณสามารถเลือกได้นะครับว่าคุณจะเอากรงเล็บอะดาแมนเทียม หรือว่าจะเอาพลังฟื้นฟูร่างกายนะครับ
กรงเล็บอะดาแมนเทียม หรือฟื้นฟูร่างกาย
จะเลือกกรงเล็บหรือพลังฟื้นฟูครับ คุณมีแค่สองทางเลือกนะ
เฮ้ยมึงมากระซิบดิ เฮ้ยมึงมาเอาพลังฟื้นฟูดีป่าวะ
เจ้าทำเหี้ยอะไร เอากรงเล็บดีกว่า
เราจะเอากรงเล็บครับ
มึงแน่ใจนะ
เจ็บใช่ไหมทำไมกูเอากรงเล็บมาทำไมกูไม่เอาพลังฟื้นฟู เต็มมือกูเลยไอ้เหี้ยเข้าอยู่ได้เหี้ยเจ็บชิบหายทำไมกูไม่เอาพลังฟื้นฟูตัวเอง กูมันไม่ได้ กูมันไม่ได้
มึงต้องเจ็บมาก
ใจเย็นๆหน่อยสิวะต้องตั้งสมาธิ เจ็บชิบหายเลย มึงต้องทำให้ได้เลยวะโอ้ยไม่ไหวแล้ว เหี้ย โอ้ยชิบหายแล้วมึงตัดหัวนมตัวเองเหรออะไรนะ โอ้ไม่ นมกูหายไปไหน เชี่ยแล้วเชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว กูแทงตัวเองมึงดูสิหลังกูถึงหลังกูเลยทะลุเลย
ไม่จริงกูทำอะไรลงไป
สามแฉ
ช่วยด้วย
เฮ้ยมึงต้องช่วยกูนะ มึงต้องช่วยกูนะโอเคโอเค อยู่เฉยๆนะ
โอ้ยกูขอโทษกูไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูยกโทษให้โอ้ ชิบหายแล้ว มันเสียบโดนหมองกูไหม อะไรนะมึงแทงโดนสมองกู กูอาจจะ นิดนึง เยี่ยม มึงแทงโดนหมองกูไหมน่าจะนิดนึงละมั้ง โอเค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  เดี๋ยวกูจะนับสามแล้วก็เอาพร้อมๆกันนะ
นะหนึ่ง สอง สอง อะไรต่อจากสองวะ ฮะ เลขอะไรต่อจากสองวะ เว้ย อะไรต่อจากสองวะ คุกกี้สมองมึงนี่ไปหมดแล้วนะ อยากกินคุกกี้